สวัสดีเด้อค่ะ มาทำบุญนำกันค่ะ ทำบุญนำกันนะคะ พากันทยอยมาทำบุญวันแม่นะคะ มันพากันใส่บาตรอยู่ก็มีนะคะพี่น้องทุกคน ทำบุญไว้ที่โต๊ะทำบุญค่ะ โต๊ะโฮมเงินโฮมหยัง โต๊ะทำบุญ <coughs> จ้า ใต้ศาลานะคะ ทำบุญนำกันนะคะ ทุกคน ทุกคน วันพระค่ะมื้อนี้ อันนี้จะเป็นโรงครัวค่ะพี่น้องทุกคน โรงครัว โรงครัว มีขัน มีอาหารการกินก็เอามาใส่นะจ้า อาหารการกิน เพิ่นก็ทยอยมากันค่ะ เพิ่นทยอยมาใส่บาตร สะสมนาทีแล้วค่ะเด้อ เข้ากล้อง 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 ถ่าย 3 นาที เดี๋ยวหาได้ไปโจมพาข้าวซอยเพิ่น มันสิบ่ได้ถ่าย มันก็เริ่มได้แล้วเนาะ ก็เริ่มถ่าย เพิ่นมาทำบุญวันพระกันเด้อค่ะ ทุกคน ทุกคน พี่น้องเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้วันพระเด้อค่ะ วันแม่ เพิ่นทยอยมาเด้อจ้า ทยอยมาวัด ทยอยมาวัดทุกคนแล้วค่ะ บางคนมันก็เอากับข้าวกับน้ำไปไว้โรงครัวอยู่จ้า เพิ่นยังบ่ทันแล้ว อากาศก็สิร้อนจักหน่อยอยู่ค่ะ พัดลมก็มีอยู่ เปิดพัดลมไว้ทุกอัน นี่จะเป็นเฉพาะอันผู้สูงวัยเด้อค่ะ ที่นั่งแบบนั้น ผู้สูงวัย อันนี้ก็เป็นโต๊ะโฮมทำบุญจ้า ทำบุญนำกัน แล้วแต่ศรัทธาค่ะ อันนี้เพิ่นเป็นผู้เฒ่าจ้า ผู้เฒ่าเพิ่นนั่งพับเพียบบ่ได้ค่ะ เพิ่นเลยนั่งโต๊ะแบบนี้ เพิ่นนั่งนี่ค่ะ มันก็มี เพิ่นก็ทางนี้ก็มีคนนั่งโต๊ะคือกันล่ะค่ะ เพิ่นนั่งพับเพียบ นั่งแบบพื้นบ่ได้ค่ะ นั่งกับพื้นบ่ได้นะคะ เพิ่นก็เลยต้องนั่งเก้าอี้ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็ทำบุญกันแล้วแต่ศรัทธา แล้วแต่ปัจจัยเฮา มีน้อยมีหลายก็ใส่ไปค่ะ มาเอาค่ะ มันเอา มันร้อน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ขอให้มีความสุขในวันแม่ แล้วก็โชคดีเฮงๆ ทุกคนนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ
เราบ่เคยนั่ง